เครื่องปรุงก็จะมี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็เราจะมีไก่นะน่องไก่แบบนี้นะครับ น่องไก่นี่เราก็หมักด้วยผงปรุงรส หนึ่งช้อนชานะครับ ให้มันออกรสชาตินิดหน่อยแต่ไม่ต้องเค็มนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะมี น้ำจิ้ม จิ้มนะครับผม หลังจากที่เราหมักไก่เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมจะเอา นี่ครับว่าผมเอาไม้มันกัดไว้ ไม่ให้หนังมันมันหลุดออกไปเวลามันนึ่งนะเวลานึ่งเสร็จแล้วเนี่ยหนังมันจะดึงออกครับผมก็จะเอาไม้กัดไว้เพื่อ ให้ความชุ่มชื้นมันอยู่ในในไก่นะครับ ผม มีข่าก็เอาไปทุบนะครับตะไคร้นะครับหั่นเป็นท่อนแค่นี้เองครับผมแล้วก็นึ่ง ประมาณสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันต่อดีกว่าครับผม ครับผมต่อมาเรามาทำน้ำจิ้มนะครับระหว่างที่เรานึ่งไก่รอนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีกระเทียม รากผักชีนะครับ แล้วก็ พริกแดงพริกเขียวนะครับ แล้วก็มะนาว น้ำปลาดีนะครับนี่ผมใช้น้ำปลาเมกะเชฟนะครับ เรามาลงมือกันครับ แบบแรกนะครับใส่รากผักชีไปก่อน ปลูกรากผักชี กระเทียมนะครับ พริกนะครับ ใส่เข้าไป ตอนตำก็เอามือบังด้วยเข้าตาเดี๋ยวจะ หมดอร่อยซะก่อน ต่อไปผมก็จะใส่ น้ำตาลประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ครับผมชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบเค็ม บางทีคนเราทำกับข้าวรสชาติการชิมก็ไม่เหมือนกันนะครับ ใส่มะนาว ครับผมตามด้วยน้ำปลา แล้วลองชิมดู ขาดเปรี้ยวก็เติมมะนาวครับ มันไม่มีกฎตายตัวนะทำกับข้าวนะ อย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจำเป็นต้องเปรี้ยวต้องเค็มไหมทุกครั้งไม่ใช่นะบางทีแล้วแต่คนชอบผมก็ ออกหวานนิดนึง แต่ถ้าเกิดกินกับพวกอาหารทะเลก็จะไม่ค่อยใส่น้ำตาลเท่าไหร่ เค็มน้อยหน่อยบางทีรสชาติของอาหารทะเลมันเค็มอยู่แล้ว พอดีครับประมาณนี้ครับ ไก่ของเราสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมสวัสดีครับจากที่เมื่อกี้เรา นึ่งไก่เสร็จแล้ว เราลองมาชิมดูนะกันนะครับผม ไก่ของเรานี่นะครับ เดี๋ยวชิมน้ำก่อนดีกว่า อืม ออกคล้ายๆเหมือนข้าวมันไก่เลย นะครับ เนี่ยครับหนังมันจะไม่หลุดนะที่ที่ผมที่ผม เอาไม้กัดไว้เนี่ยครับ เนี่ยครับ ดึงไม้ออกก่อนนะครับ เนี่ยครับหนัง ความชุ่มชื้นไก่ยังอยู่อยู่เลยครับเนี่ย ครับเดี๋ยวเราลองชิมดูแล้วกัน อืม ไก่นุ่มนุ่ม นุ่มแล้วก็ ชุ่มชื้นมากเลย นะครับ ก็ต่อไปก็ ลองน้ำจิ้ม จิ้มนะใส่ไปเลย รสชาติเข้ากันมาก อร่อย เป็นเมนูที่ทำกินง่ายๆมากเลยนะแค่เอาไปนึ่งแล้วก็ตามน้ำจิ้ม ไก่มีความชุ่มชื้นมากๆเลยครับนี่ว่า นุ่ม ถ้าหนังมันหลุดออกไปเนี่ยมันจะแห้งๆไงไม่รู้นะครับ อร่อย ก็อันนี้เป็น หน่อไม้ปลาดุกนะครับ แกงหน่อไม้ปลาดุกแบบ อีสานนะครับผมแม่เอามาให้นะลองชิมดูก่อน ก็อร่อย ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับแล้วรอชมคลิปหน้าว่าผมจะมีเมนูอะไรมานำเสนอนะครับผมครับสวัสดีครับ